น้ำมันเชียงใหม่ บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก มอบผ้าห่มแก่ NBT เชียงใหม่ ร่วมแก้ปัญหาภัยหนาวให้กับพื้นที่ห่างไกลค่ะ นายสุรินทร์แสนเจริญ ผู้จัดการส่วนคลังน้ำมันเชียงใหม่ บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัดมหาชน มอบผ้าห่มแก่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่หรือ NBT เชียงใหม่ โดยมีนางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่ นางนันทนาอินหลีหัวหน้าฝ่ายรายการโทรทัศน์พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมรับมอบในครั้งนี้ค่ะ
ผู้จัดการส่วนคลังน้ำมันเชียงใหม่ระบุว่าคลังน้ำมันเชียงใหม่ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน จัดโครงการมอบผ้าห่มเพื่อช่วยบรรเทาภัยหนาวให้แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โดยในปีนี้ได้มอบให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่จำนวน ห้าร้อยสิบสอง ผืน เพื่อส่งต่อให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ไปฟังเสียงกันครับ
ให้เป็นสะพานบุญให้เรา วัตถุประสงค์ครั้งนี้ก็คือเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นนะครับเราให้ทุกคนอบอุ่นนะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับสิ่งที่เราเราได้มาเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเช่นเดียวกันนะฮะเน้นอยู่คำว่า โอ อาร์ มอบโอกาสนะครับแล้ววันนี้ผ้าห่มชุดนี้ค่อนข้างออกแบบมาเพื่อให้ทั้งการส่งมอบและผู้ใช้เนี่ย ใช้ได้อย่างสะดวกนะฮะจะมีถุงบรรจุด้วย หลังจากเราใช้ผ้าห่มแล้วเราจะเคลื่อนย้ายไปไหนก็ใส่ถุงไปแล้วก็ใช้งานได้ดี ประมาณนี้ครับผม